ขำกลิ้งลิงกับหมา ปังลูกลิงชิมแปนซีตัวน้อยกับเจมส์สุนัขบูลด็อกคู่หูจะพากันออกมาผจญภัยในโลกมนุษย์ เรื่องราวของภารกิจต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของปังเจ้าหนูชิมแปนซีแสนรู้ปังและเจมส์กับภารกิจสุดฮา และมาพบกับภารกิจแรกที่ปังต้องรับหน้าที่ในครั้งนี้ก่อนอื่นคุณมิยาซาวะจะพาปังออกมาเดินสำรวจเส้นทางซะก่อนสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีจ้า
ครับ และนี่ก็คือเส้นทางที่จะให้เดินก่อนอื่นคือเดินตรงออกมาจากบ้าน และเมื่อเดินมาอีกสักพักก็จะถึงทางสามแยก ซึ่งตรงนี้ทั้งคู่จะต้องเดินเลี้ยวขวา และเมื่อเดินตรงมาอีกสักพักก็จะถึงแม่น้ำ ซึ่งต่อจากนั้นจะต้องเดินข้ามแผ่นหินไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำและเมื่อเดินข้ามไปอีกฝั่งก็ต้องนำข้าวกล่องไปส่งให้ถึงมือคุณตาและนี่ก็คือภารกิจในครั้งนี้ และภารกิจแรกของปังกับเจมส์ก็คือนำข้าวกล่องไปส่งให้คุณตา และแล้วก็มาถึงวันที่ต้องปฏิบัติภารกิจกันแล้วซึ่งทั้งคู่จะต้องทำให้สำเร็จ เอาละนะ และตอนนี้ก็ต้องไปลุยกันจริงๆแล้วล่ะนะ มานี่ก่อนอื่นเลยฉันจะเอาข้าวกล่องของคุณตาเนี่ยใส่ในกระเป๋าของเจมส์เอาไว้ก่อนนะ ทีนี้ฟังนะเดี๋ยวพอเดินไปถึงที่ตรงสามแยกนี่ก็ให้เดินเลี้ยวขวาเข้าใจไหม จำได้ใช่ไหมฮะ งงข้างไหนข้างขวาไหนข้างไหนข้างขวาตอบหน่อยสินะปังข้างขวาคือข้างไหนยกมือสิ นั่นแหละถูกต้องแล้วแล้วต้องเลี้ยวทางขวานี่นะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวออกเดินทางกันได้เลยพร้อมนะ เอาไปเลย เอาละและทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันแล้วพยายามหน่อยนะหนูปังกับหนูเจมส์ แล้วกลับมาทำไมปังเดินไปทางโน้น พร้อมแล้วใช่ไหมเจมส์และทีนี้เราก็จะขอเริ่มกันอีกครั้ง พร้อมแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้ว ออกเดินทางกันได้เลย คราวนี้ตั้งใจหน่อยนะ อ้าวปังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปังต้องเดินนำสิ และแล้วก็พลาดอีกจนได้ปังกับเจมส์จะเอาข้าวไปส่งถึงที่ได้ไหมเนี่ย คุณมิยาสาวะก็ตั้งอกตั้งใจเป็นอย่างมากและคราวนี้แหละอ่ะทั้งคู่ฟังให้ดีนะ คราวนี้ต้องไปให้ถึงให้ได้เลยตั้งใจหน่อยนะ เอารีบไปเลยปัง ฮ่าและแล้วในที่สุดก็ออกเดินทางกันจนได้ แต่แล้วไม่ทันไร ย้าย กล่องข้าวหล่นกล่องข้าวแย่เลยกล่องข้าวดันหล่นกลางทาง ปังกล่องข้าวล่ะเก็บกล่องข้าวมาก่อน กล่องข้าวที่ต้องนำไปส่งให้กับคุณตาไม่มีกล่องข้าวภารกิจก็ไม่เสร็จสิ้นนะสิพอได้ยินเสียงคุณมิยาสาวะตะโกนบอกปังก็เลยวิ่งกลับมาเก็บกล่องข้าวใช่แล้วเอามาใส่กระเป๋าไว้นั่นแหละไปกันต่อเลย เอาไม่ทันไรก็หล่นอีกแล้วยังไม่ทันจะไปถึงไหนเลยไม่ได้ไปเก็บกล่องข้าวมาก่อน ได้ยินเสียงคุณมิยาสาวะตะโกนบอกปังก็รีบกลับไปเก็บกล่องข้าวอีกรอบเอ้าคราวนี้ต้องเอาใส่ไว้ในกระเป๋าให้ดีๆแล้วอย่าให้หล่นอีกล่ะ ปังใส่กล่องข้าวให้ดีๆหน่อยสิ ใช่แล้วใส่ให้ดีๆกว่านั้นหน่อย นั่นแหละฮ่าคราวนี้คงจะได้ออกเดินทางกันต่อ และแล้วปังก็เดินจูงเจมส์อีกรอบ คราวนี้จะเกิดอุบัติเหตุอีกไหม คุณมิยาสาวะอดเป็นห่วงไม่ได้จึงต้องคอยชะเง้อมองตามหลัง เริ่มแรกที่ปังและเจมส์ต้องเจอก็คือทางลาดยาวๆ อ้าวแวะเข้าข้างทางซะแล้วทำไมล่ะเป็นอะไรไปหรือเปล่าดูทั้งสองใครเขาใช้ให้แวบมาเล่นข้างทางล่ะ คุณมิยาสาวะพอตามมาเห็นก็ถึงกับส่ายหน้าไม่ได้เละแล้วเละแล้ว และแล้วปังก็หันมาจูงเจมส์อีกรอบคราวนี้ห้ามไปถลายที่ไหนอีกล่ะ และคราวนี้ก็มาถึงโจทย์ที่น่าเป็นห่วงนั่นคือทางแยกนั่นเอง ปังอย่าเลี้ยวผิดทางก็แล้วกัน พอมาถึงสามแยกก็ต้องเลี้ยวขวานะรู้ไหม และปังก็เดินมาถึงทางแยกแล้วมาดูซิว่าปังจะจำคำสั่งได้หรือไม่ทางขวานะต้องเลี้ยวขวาเท่านั้น อ้าวปังพอถึงทางแยกก็ต้องเลี้ยวขวาไงเอารีบเลี้ยวขวาสิ คุณมิยาซาวะได้แต่มานั่งชะเง้อคอมอง ปังเลี้ยวขวาไงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเหมือนที่เราซ้อมกันไว้เมื่อกี้นี่ไงเลี้ยวขวาสิปังไหนยกมือขวาสิ ปังยกมือขวาสิทำเหมือนที่คุณมิยาซาวะสอนเอาไว้ไงนึกให้ออกสิ ไหนข้างไหนข้างขวาไหนยกมือขวาสิปัง เก่งมาก ชัยโยและแล้วปังก็นึกออกจนได้ เอาแต่ดันหันหน้าผิดทางถ้าตอนแรกยกมือขวาแต่แรกก็คงจะเลี้ยวถูกทางแล้ว แต่ว่าตอนนี้ปังดันยืนหันหน้ากลับมาถ้างั้นไปทางขวาก็ต้องไปกันคนละทางนะสิ ไม่ได้อย่าไปทางนั้นนะมันไม่ใช่ทางนั้นปังอย่าไปนะ โธ่แถมยังรีบวิ่งไม่ยอมรออีกด้วย และในตอนนั้นเองปังไม่ใช่ทางนั้นผิดทางแล้ว สุดท้ายคุณมิยาซาวะก็ต้องรีบวิ่งตามไปติดติด เป็นอันว่าภารกิจนี้ก็คงจะต้องระงับเอาไว้ก่อนซะแล้วแต่คุณมิยาซาวะก็อยากให้ทั้งคู่ทำภารกิจแรกนี้ให้สำเร็จลุล่วง เขาจึงพาทั้งคู่กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ตรงทางสามแยก พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วนะ อยู่เฉยๆนะ เอาละออกเดินทางได้เลย คราวนี้แหละสู้สู้เขาปัง มาถึงสามแยกแล้วคราวนี้ต้องเลี้ยวให้ถูกทางอย่าเลี้ยวผิดอีกล่ะ ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละยกมือเลย นั่นแหละยกมือขวาถูกต้องแล้วงั้นก็รีบไปได้เลย ยอดเลยคราวนี้ไปได้ถูกทางสักที เอาละอีกไม่ถึงอึดใจก็คงจะถึงไร่ของคุณตาแล้วทีนี้ปังกับเจมส์ก็ต้องข้ามแม่น้ำกันแล้ว ใช่แล้วข้างหน้าเป็นแผ่นหินที่ทั้งคู่จะต้องเดินข้ามไป และแผ่นหินแต่ละแผ่นนั้นก็อยู่ห่างกันพอสมควร ซึ่งทั้งคู่ก็พอที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่ว่าแผ่นสุดท้ายนี่สิที่ห่างจากฝั่งตั้ง1 เมตร แล้วปังกับเจมส์จะข้ามผ่านไปได้จริงๆเหรอ ทั้งคู่จะแสดงความกล้า ด้วยการข้ามแผ่นหินนี้ไปให้จงได้ เจมส์ระวังหน่อยสิ และตอนนี้ก็มาถึงแผ่นสุดท้ายแล้ว และตรงนี้สิที่น่าเป็นห่วง เพราะแผ่นสุดท้ายนั้นอยู่ห่างจากฝั่งตั้ง1 เมตร ปังเลยยืนจดจดจ้องจ้องไม่กล้าข้ามผ่านไป ทางด้านคุณมิยาสว่าก็ยืนลุ้นตัวโกงและก็อดเป็นห่วงไม่ได้ พยายามหน่อยนะหนูปังและหนูเจมส์ ปังกระโดดข้ามไปได้แล้วแต่เจมส์นะสิไม่ยอมกระโดดตาม ปังก็พยายามดึงอย่างสุดแรง แต่เจมส์ก็ยังไม่ยอมโดดท่าเดียว และแล้วจนในที่สุด เจมส์ก็ทำได้สำเร็จ ทั้งคู่เอาชนะอุปสรรคต่างๆมาได้จนในที่สุดก็มาถึงไร่ของคุณตาจนได้ และแล้ว
ปังเอ้ย เอ๊ะ ตาอยู่นี่
เจอแล้วคุณตายืนรออยู่โน่นไง ว่าแล้วปังกับเจมส์ก็รีบวิ่งไปหาคุณตา คุณตานั้นรออยู่ตั้งนานแล้วว่าเมื่อไรปังจะมาถึง และแล้วในที่สุดก็ได้เจอกันสักที
เก่งมากเลย
และก็ได้นำข้าวกล่องมาส่งให้จนถึงมือของคุณตาจนได้
ขอบใจมากนะ
และก็ได้มาอยู่ในอ้อมกอดของคุณตาปังคงจะภูมิใจน่าดู ถึงแม้ตอนแรกจะทุลักทุเลอยู่บ้างแต่ปังกับเจมส์ก็ปฏิบัติภารกิจแรกได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีละมั้ง